ตัวไซส์เกือบโลครับเนี่ยสวยแล้วครับผมสุดยอดครับ กัดแล้ว กัดแล้ว โดนแล้วนะ ไม้เดียวเลยนะ โอ้ไซส์สวยเต็มคอเลยโอ้ ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับผม เจอผมก็ต้องออกมาตกปลาช่อนเหมือนเดิมครับผม พอดีวันนี้ได้เหยื่อมาครับนะเป็นเหยื่อกบยางบอดี้ไม่ย่นของค่ายอาโอรัวครับผม ได้มาจากน้ำปูนะครับผมช่อง Fishing Cave นะครับผมก็เลยอยากมาลองดูครับก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา มาดูฝั่งนี้ป่ะ กัดแล้ว กัดแล้ว โดนแล้วนะ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ย้ายมาฝั่งนี้โดนไม้เดียวเลยครับผมนะ ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากครับผม ไซส์สักขีดกว่าๆเกือบ2 ขีดนะ ดูครับเข้าไปเต็มคอเลยครับเต็มปากเลยครับไซส์ สักขีดกว่าๆได้มั้งนะ2 ขีดประมาณนั้นนะครับผม กัดแล้ว กัดเป็นหนึ่งทีไม่โดน โดนไหมเนี่ยโดนครับนะ ใส่ ป๊อกป๊อกก็โดน นี่ครับ ใส่ป๊อกครับนะกบยางบอดี้ไม่ย่น 2O ครับไซส์เล็กๆก็โดนนี่จัดไป1แต้ม กัดเลยเหรอ กัดเลยไม้เดียว ไม้เดียวเลยนะ โอ้ไซส์สวยเต็มคอเลยโอ้ ลงไปไม้เดียวเลยครับผม หมายข้างทาง โอ้ ตัวครับ นี่กบยางบอดี้ไม่ย่นครับ สีส้ม ตัวไซส์เกือบโลครับเนี่ยสวยเลยครับผมสุดยอดครับ ครับนะก็ <coughs> วันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ครับผม ก็วันนี้ตกปลาได้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับฝนตกมาอย่างแรงนะครับผม น้ำก็แดงเลยทีนี้ปลาก็ไม่กัดเลยครับผมได้มา3แต้มตอนเช้าครับผม ก็ได้ไซส์สวยๆมาตัวนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมช่องนายหัวฟิชชิ่งนะครับผมก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ